สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่เข้ามา ดูวิดีโอนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็มาอีกแล้วนะคะน้ำพุเตรวีนะคะ ซึ่งนะคะตอนนี้สถานการณ์ที่อิตาลีนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูจากบรรยากาศรอบๆนะคะ คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ไม่มีเลยนะคะ ก็มีส่วนน้อยมากๆให้ได้ดูบรรยากาศน้ำพุเตรวีนะคะ ซึ่งปกติที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแหล่งนะคะนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวที่นี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ คือณตอนนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ทุกคน แม้แต่หมาจะเดินยังไม่มีมีหมาสองตัว <laughs> นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ ปกตินักท่องเที่ยวจะเต็มเลยตรงโซนนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีที่จะยืนถ่ายรูปด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่งณเวลานี้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะ ก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเศรษฐกิจณตอนนี้ของอิตาลีก็ แย่ๆไปพอๆกันนะคะ กับทั่วโลกนะคะ ทุกๆที่เลยนะคะ เพราะว่า คือ คนที่ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ ที่ไทยก็เหมือนกันนะคะพบผู้ติดเชื้อนะคะ ที่ตรงนี้นะคะก็เหมือนกันนะคะเขา เขา ไม่ให้ออกจากบ้านนะคะ หลังสี่ทุ่มที่นี่นะคะ ที่อิตาลีก็เป็นเพื่อนดูบรรยากาศแล้วกันนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ก็ถ่ายเพื่อนๆดูบ่อยอยู่นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เห็นก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็น สิ่งมหัศจรรย์นะคะ เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะประติมากรรมของอิตาลีนะคะ เป็นสิ่งที่ หลายๆคนนะคะ เป็นสถานที่ที่หลายคนอยากจะมาสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะคะซึ่งบอกไว้ก่อนว่าเป็นสถานที่แรกนะคะที่ต้ามาอิตาลีนะคะ แล้วก็มาโยนเหรียญที่นี่นะคะ หลายๆคนก็ยังไม่ทราบนะคะ หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องโยนเหรียญที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามาที่น้ำพุเตรวีตรงนี้นะคะ แล้วก็มาโยนเหรียญนะคะ แล้วเขา บอกว่าคือเราหันหลังนะคะ แล้วก็เหรียญอะไรก็ได้นะคะ โยนนะคะ ลงไปโดยการ โยนผ่านไหล่ซ้ายนะคะ เขามีความเชื่อว่าเราจะได้กลับมาที่อิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะ ซึ่งครั้งแรกที่ตามมาก็มาเที่ยวนะคะ แล้วก็มาโยนเหรียญตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้กลับมาจริงๆนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ดูให้ให้เพื่อนดูประติมากรรมของเขานะคะ ซึ่งกว่าจะสร้างเสร็จนี้ก็ใช้ระยะเวลา หลายปีเช่นกันนะคะ ดูประติมากรรมของที่นี่นะคะ เป็นที่ขึ้นชื่อในเรื่องของศิลปะอยู่แล้วอิตาลีนะคะ ซึ่งใครที่เรียนศิลปะถ้ามาเรียนที่นี่จะ ยอดมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์เนาะเกี่ยวกับในด้านของศิลปะ ศิลปะกรรมต่างๆนะคะ รูปปั้นต่างๆนะคะ เป็นขึ้นชื่อนะคะ อิตาลีเป็นประเทศประวัติศาสตร์นะคะ เป็นประเทศที่มีความในเรื่องของศิลปะนะคะ โมเดิร์นต่างๆนะคะ การแสดงนะคะ โอเค ก็ให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้ดูนะ โอเค ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูน้ำใสนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ